ท่ามกลางกระแสความนิยมและความเฟื่องฟูของ AI นะครับโอ้ยบริษัทนี้ก็ทำ AI บริษัทนี้ก็ train AI บริษัทนี้ก็มุ่งหน้าสู่ AI มือถือเจ้าน้องเจ้านั้นก็เข้าสู่ AI คุณเคยเห็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ AI บริษัทไหนพูดเรื่อง Net Zero บ้างไหมครับ ไม่มีสักคน เพราะอะไร เพราะการทำ AI นี่แหละ เป็นตัวสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ข่าวนี้นะครับ บริษัท Google ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำ AI ด้วยเช่นกัน Gemini ออกมาเผยสถิติครับว่า Data Center ที่ใช้เทรน AI เนี่ยตอนนี้นะครับ ปล่อยค่ามลพิษออกมาทำให้โลกร้อนมากขึ้นถึง 13% เลยทีเดียว 3 ปีก่อนครับ Google เคยมีแผนช่วยโลกร้อนนะครับ ตั้งเป้า Net Zero หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ หลายบริษัทตั้งธงไว้เลย 2030 เราจะเป็น Net Zero นะฮะ ตอนนี้ ดูเหมือนคำว่า Net Zero เนี่ยมันจะกลายเป็นแค่การตลาดละ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนทำอยู่ทุกวันนี้นะ ไม่มี Net Zero เลยสักคน ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่โลกสวย แล้วผมก็ไม่เคยชื่นชมคนที่พูดว่า Net Zero เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่มุกการตลาด มันเป็นแค่เทรนด์ มันเป็นแค่แฟชั่นตอนนั้น สุดท้ายอ่ะ ไม่มีใครทำได้สักคนหรอก Net Zero คุณครับ มนุษย์เราเนี่ยหายใจออกเฉยๆยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลย เราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเรายืนหายใจทิ้งเนี่ยเรายังสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับบรรยากาศของโลกนี้เลย ต้นไม้อยู่เฉยๆมันก็คาย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีขบวนการคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอยู่แล้ว ยังไงเราก็ Net Zero ไม่ได้ แล้วทุกวันนี้ถามว่าทำไมทุกคนพูดถึงกันเอามันเป็นการตลาดนี่ครับ บริษัทไหนพูดดูดีไหมApple ดูดีไหม ออกมาอยู่อย่างนี้เรา Net Zero เราใช้วัสดุรีไซเคิล คือทุกคนเนี่ยพยายามจะทำ Net Zero โดยการเอางบประมาณของบริษัทตัวเองนะครับ มาอัดเข้าไป เพราะการทำ Net Zero เนี่ยมันคือการทำพฤติกรรมเดิมๆ ให้ลดคาร์บอนน้อยลง ซึ่งคุณต้องทำยังไง คุณต้องเติมเงินเข้าไป เอาเงินไปใส่เครื่องจักรมาช่วยลดนู่นลดนี่ไปซื้อไอ้นู่นคาร์บอนเครดิตมาลด บางคนลดได้แต่ตัวเลขนะ แต่พฤติกรรมนี่เท่าเดิม นะฮะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ลดได้แต่ตัวเลขแล้วไง คุณไปซื้อคาร์บอนเครดิตมาจากคนอื่นมาหักลบ คุณนะปล่อยคาร์บอนเยอะกว่าเดิมอีก แล้วก็เอามาคุยโม้โอ้อวดในการตลาดสร้างภาพลักษณ์บริษัทบอกว่า เรากำลังทำ Net Zero อยู่เราห่วงใยโลกร้อนมากๆเลย แต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรไง ใช่ไหมฮะ การทำ Net Zero ในอุดมคติของผม คือ เราต้องแสวงหาประโยชน์จากคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ เราไม่มีทางใช้เงินกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดตอนนี้ที่มันทำให้โลกร้อน มันมีปริมาณมหาศาลครับเราสะสมเราทำสิ่งนี้มาเป็นเวลา100 กว่าปี ต้องใช้เงินเท่าไหร่เราถึงจะกำจัดมันทั้งหมดออกไปได้ไม่มีใครจ่ายได้ และบริษัทที่จ่าย Net Zero เนี่ยใช้เงินงบประมาณตัวเองมาทำ Net Zero เนี่ยทำไปสักพักนึงว่าหมดงบแล้วก็ค่อยๆเงียบไป แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วใช่ไหมเจียมเจียมกันไป โดยเฉพาะบริษัทที่ทำ AI อยู่ตอนนี้ ทุกคนไม่กล้าพูดคำนี้เลยนะผมจะบอกให้เพราะอะไร ไอ้ Data Center เวลาเราจะทำ AI เราต้อง train AI ต้องมี Data Center ในการ train เก็บข้อมูล Large Language Model ก็ต้องมี Data Center ขนาดใหญ่ AI เนี่ยมีคนใช้เยอะ generate ข้อมูลตั้งคำถามทำให้มันคำนวณทำให้มันประมวลผลทุกอย่างใช้ computing power ซึ่งมันก็คือ Data Center ธุรกิจ Data Center ทุกวันนี้นะครับ รุ่งเรืองมากๆนะครับ ดียิ่งกว่าคริปโตอีกนะ <laughs> ไปขุดคริปโตเนี่ยผมว่าเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาทำ Data Center ยังคิดดีสักกว่า Microsoft ถึงไปลงทุนกับ OpenAI ไง ใช่ไหมฮะหมื่นล้านนี่เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะ เขาจ่ายเป็นเงินประมาณ 40% อีก 60% เขายกเซิร์ฟเวอร์ Azure แล้วเขาก็ไปลงทุนขยายเซิร์ฟเวอร์ Azure แล้วก็บอกว่าอ่ะ OpenAI คุณใช้เซิร์ฟเวอร์เลยเพราะยังไงเงินที่ให้ไปคุณก็ต้องไปจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ดีก็เอา Azure ให้เขาเลยแล้วก็ได้มูลค่าไปนะฮะเท่ากับว่า Microsoft เนี่ยยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวหนึ่งคือได้ลูกค้า Azure นะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทำ AI อย่าง OpenAI มาใช้ ลงทุนไปปุ๊บเท่ากับเราเป็น Investor ให้เขาด้วยแล้วได้ใช้ประโยชน์จาก AI ที่เขาใช้ด้วยเอามาใส่เป็น Copilot Copilot Plus เห็นไหมยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวคุ้มจะตาย สุดท้ายเป็นไงครับ ไปดูแผนการพัฒนาของ Azure Server ของ Microsoft สิปีที่ผ่านมาลงทุนเพิ่มหลายหมื่นล้านดอลลาร์ ขยายฐาน Azure เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะ แปลว่าอะไรมันก็จะมีเครื่อง Data Center เยอะแยะมากมายแล้วเครื่องพวกนี้เวลาทำงานเนี่ยนะครับความร้อนสูงคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะ ยิ่งทำ AI ยิ่ง สร้างโลกร้อนมากยิ่งขึ้น สวนทางกัน Net Zero อย่างสิ้นเชิงเขาถึงไม่พูดไงครับ ใช่ไหมฮะ นี่เรื่องนี้สำคัญนะฮะ ในอุดมคติผมจริงๆเลยนะ เราจะเริ่มลดโลกร้อนกันอย่างจริงจังก็ต่อเมื่อวันหนึ่งที่เราแสวงหาวิธีการเอาคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในอากาศ เอามาทำเป็นเงินได้ อย่างตอนนี้เชื้อเพลิงสังเคราะห์ 100% ใช่ไหมเอาไฮโดรเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ มาทำเคมีร่วมกัน ถ้ามันสามารถทำขายได้ประสบความสำเร็จแล้วเป็น product ได้ ทุกบริษัทจะแย่งกันดูดคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศแล้วเอาไปหาเงิน น้ำมันหมดโลกเพราะอะไร เพราะน้ำมันมันเอาไปหาเงิน มันเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ ถ้าเราต้องเอาเงินไปทำเพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์ลดลงไม่มีทาง มันไม่ใช่เรื่องจีรังยั่งยืน แต่ถ้าเราดูดคาร์บอนไดออกไซด์ลงมาแล้วเราเอาไปหาเงินได้ คาร์บอนไดออกไซด์จะถูกดูดออกไปจากโลกอย่างรวดเร็ว จนวันหนึ่งเนี่ยเราแทบจะต้องมารณรงค์อนุรักษ์คาร์บอนไดออกไซด์กันเลยล่ะ <laughs> นะเพราะถึงเวลามนุษย์เนี่ย เจอประโยชน์อะไรนะ มันสูบจนสิ้นโลกอ่ะ สูบจนหมดอ่ะ โลกเราเดี๋ยวจะหนาวกันเลยแหละถ้าเราไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เลยปรากฏการณ์เรือนกระจกหาย ลานินโยลานีญาหายหมด เหลือแต่ชั้นโอโซนเพียวๆนะ โอ้โห หนาวกันทั้งโลกครับ หนาวตายกันทั้งโลกนะฮะสนุกสนานกันละตอนนั้นเอามาดูสถิตินิดนึงนะฮะเขาบอกว่าปี 2023 เนี่ย Google ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา 14.3 ล้านเมตริกตัน เพิ่มขึ้นถึง 13% ถ้าเทียบกับปี 2022 แล้วคำนวณเนี่ยสามารถเทียบกับการปล่อยก๊าซในโรงงานไฟฟ้าพลังก๊าซถึง 38 โรงงานภายในปีเดียว นะฮะเพราะว่าการทำเทรน AI เนี่ยนะฮะใช้พลังงานไฟฟ้าสูงมากๆนะฮะพลังงานไฟฟ้าสูงโรงงานผลิตไฟฟ้าก็ต้อง run ระบบผลิตไฟฟ้าซึ่งมันสร้างคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้ว Data Center ก็แผ่ความร้อนออกมาใช่ไหมฮะก็เพิ่มอุณหภูมินะฮะคือขบวนการทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลให้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้น AI ยิ่งเจริญโลกนี้ยิ่งแย่ลง มีใครคิดถึงมุมนี้บ้างไหมนะฮะเราจะมีแนวโน้มในการใช้พลังงานสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่า ภายในอีก 2 ปีข้างหน้า ภายในปี 2026 องค์การพลังงานแห่งระหว่างประเทศเขาพูดเอาไว้ว่าตอนนี้กระแส Data Center เนี่ยลงทุนเพิ่มกันเยอะมาก นะฮะซึ่งอาจจะทำให้พวกเชื้อเพลิงต่างๆที่ใช้ทำไฟฟ้านะครับอาจจะอย่างพวกถ่านหินหรือว่าก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้ มันยิ่งหายไป ยิ่งหมดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้ วันนี้ AI ยังหอมกรุ่นอยู่ยังไม่มีใครพูด เดี๋ยวเอาไว้ให้เป็นปัญหามากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดแล้วมีคนมาแฉกันแล้วถึงตอนนั้นนะคุณค่อยบอกว่าเออว่ะพี่หลามแม่งพูดเรื่องนี้ไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนเรื่องจริงและคำว่า Net Zero เนี่ยนะฮะใครจะตำหนิผมก็ได้ครับว่าผมไปขัดขวางแนวทางแฟชั่นการตลาดของคุณนะฮะแต่อีก10 ปีข้างหน้าคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้แม่งโคตรตลกเลย AIS ชวนคนไทยบอกรักโลกครับด้วยการนำขยะ e-waste มาฝากทิ้งกับ AIS ครับ ช่วงนี้นะครับพิเศษมากๆเลยถ้าหากคุณนำเอาขยะ e-waste นะครับมาทิ้งที่ AIS Shop ในสาขาที่ร่วมรายการผ่านทางแอปพลิเคชัน e-waste Plus นะครับคุณจะได้รับทันทีเลยโค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 40 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมศกนี้นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ description ด้านล่างนี้เลย
ล้ำหน้าโชว์